มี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 ภาพโชว์นะครับว่าใบอนุญาตสิ่งรองรับลำน้ำที่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำแต่ อี ไอ เอ อันนี้คือใบตามกฎกระทรวงฉบับที่ หกสิบสาม ว่าด้วยการปลูกสร้างสิ่งรองรับลำน้ำได้รับความเห็นมา แล้วก็เข้าไปออกที่ส่วนกลางนะครับ อันนี้ที่มาตรวจในครั้งนี้ฟังอีกที
ได้นะครับส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของตัวเงื่อนไขทางด้านสิ่งแวดล้อมคณะกรรมการสองชุดนะครับที่กำกับดูแลโครงการ พี ที ที แอล เอ็น จี อยู่หน้าแผนแล้วก็ความก้าวหน้าต่างๆนะครับ
ทะเลแล้วก็สัตว์น้ำส่วนใหม่นะครับ จากฟังที่ที่ทางทางเจ้าหน้าที่ present เมื่อกี้
นะครับที่เห็นภาพต่อไปนะครับเป็นท่าเรือนะครับ เขตทางด้านใต้
ครับเอาไว้กันของตก มันจะแข็งแรงกว่าที่เป็นตะข่าย ครับ วางเลย ยกมาวาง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 ต่อ ก็จะทำให้การก่อสร้างลดผลกระทบครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ก็ อี ไอ เอ ได้รับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสำหรับใบอนุญาตของเจ้าท่านั้นได้รับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ดำเนินการก่อสร้างมาเนี่ยเป็นเฟสที่สองแล้ว นะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าการป้องกันตามมาตรการของ อี ไอ เอ เนี่ยทางบริษัทได้ทำ ตามมาตรการ ของ อี ไอ เอ ที่ให้ไว้นะครับ ในการติดตาม monitoring ทุกหนึ่งเดือน โดยมีคณะกรรมการ ตาม ที่ทางการนิคมเป็นผู้กำหนดมานะครับ ผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือว่ามี อี ไอ เอ นะครับ แล้วก็สำหรับ สิ่งที่มีผลกระทบต่อการที่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมลงไปในน้ำทางเราได้ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นก็มีมาตรการในการป้องกัน ในเบื้องต้น
ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับในการป้องกันวัสดุนะครับในการจัดเตรียมการป้องกันไม่ให้วัสดุตกหล่นลงในทะเลนะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ตามที่ เงื่อนไขในรายงาน อี ไอ เอ กำหนดรวมทั้งใบอนุญาตของกรมเจ้าท่าอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นำไปรายงานผล ให้กับทางหน่วยราชการทราบรวมทั้งเราก็รายงานในคณะกรรมการติดตามตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาตรวจสอบเราเป็นประจำทุกเดือนครับ
ส่วนในเรื่องของทางด้านทรัพยากร พื้นที่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีปะการังนะครับเป็นแนวปะการังอยู่บริเวณใกล้ๆเกาะสมุยนะครับใกล้ๆนะครับ ส่วนในเรื่องของทรัพยากรอื่นๆที่เป็นสัตว์น้ำเท่าที่เขา ให้ข้อมูลเนี่ยก็ยังตรวจพบในเรื่องของแพลงก์ตอนและก็สัตว์ทะเลหน้าดินที่ คาดว่าในเรื่องของการอพยพหรืออะไรเนี่ยก็ยังมี ที่ไม่ไม่ชี้ชัดทีเดียวว่าจะ ลึกไปอะไรนะครับ แต่ก็ยังชัดเจนก็ชัดเจนครับ เพราะว่าการการตรวจสอบอันนี้เนี่ยเราต้องตรวจสอบในแนวลึกนะคือเชิงลึกนะไม่ไม่ใช่ว่า เราดูแค่ตัวสองตัวแล้วเราจะบอกว่า หายไปแล้วอย่างเงี้ยมัน นะครับก็สามารถได้ ค่าชัด
ได้ครับ